สวัสดีค่ะ เจน แคทนิสพีเจ วันนี้นะคะ เจนจะมาสรุปให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆค่ะสำหรับการอัพเวลนักเตะของทีมบาร์เซโลนา สองพัน ทอง ให้ได้ค่าพลังเยอะๆนะคะ แพ็คบาร์เซโลนานะคะ เป็นแพ็คที่มีทีม Playstyle เป็น Possession Game ค่ะ จากนั้นเราก็ต้องไปซื้อโค้ชที่มีสไตล์การเล่นเป็น Possession Game เหมือนกัน ยิ่งมีค่าพลังเยอะยิ่งดีนะคะ เราจะได้อัพค่าพลังทีม Playstyle ของนักเตะไม่ต้องเยอะเท่าไหร่ค่ะ จะได้มีแต้มเหลือไปอัพค่า stat ของผู้เล่นได้เยอะนะคะ โค้ชที่เจเลือกใช้คือเป๊ป มีค่าพลัง Possession Game อยู่ที่ แปดสิบเจ็ด สเต็ปที่หนึ่ง หลังจากที่เราซื้อแพ็คบาร์เซโลนามาเรียบร้อย พร้อมกับโค้ชนะคะ เราไปอัพเวลนักเตะทุกคนให้ตันก่อนค่ะ อย่างอื่นอย่าเพิ่งไปทำอะไรนะคะ หลังจากอัพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอานักเตะเข้าทีมพร้อมกับโค้ชจะได้ออกมาในลักษณะนี้นะคะทุกคน ค่า playstyle ของแต่ละคนนะคะ ที่ติดมากับตัวมีมาให้ตัวละ แปดสิบ ค่ะ แต่ค่า playstyle โดยรวมนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ เก้าสิบสอง เพราะฉะนั้นแล้วเราไม่จำเป็นจะต้องอัพค่า playstyle ของแต่ละผู้เล่นเต็ม เก้าสิบเก้า ทุกคนนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เจนซื้อแพ็คบาเยิร์นมาอัพแล้วนะคะ แพ็คบาเยิร์นนะคะ เจนใช้โค้ดเป็นเจเกนคอปค่า Player Style Quick Counter นะคะ อยู่ที่ แปดสิบเจ็ด ดังนั้นแล้วเป๊ปมีค่าพลัง Player Style Possession Game อยู่ที่ แปดสิบเจ็ด เจนก็จะก๊อปการอัพค่า Player Style ของแต่ละผู้เล่นนะคะ ตามนี้เลยค่ะ ในแพ็คบาเยิร์นนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีค่า Player Style เก้าสิบเก้า อยู่ หก ตัว เก้าสิบ อยู่ สอง ตัว แล้วก็อีก สาม ตัวนะคะ เจนไม่ได้อัพค่า Player Style เลยนะคะ แต่ก็จะได้ค่า Player Style โดยรวมของทีมเต็ม หนึ่งร้อย ค่ะ สเต็ปที่สอง เราไปอัพค่า Player Style ของแต่ละผู้เล่นกันก่อนเลยค่ะ คืออัพ เก้าสิบเก้า หก คน อัพ เก้าสิบ สอง คน แล้วก็ไม่ได้อัพเลย สาม คนนะคะ หลังจากอัพค่า Player Style เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะทุกคน อัพตามที่เจนบอกนะคะ ค่าทีม Player Style โดยรวมก็ตัน หนึ่งร้อย แล้วค่ะ สเต็ปที่สามค่ะ สเต็ปสุดท้ายคืออัพค่าพลังนักเตะแต่ละตัวค่ะ เริ่มตั้งแต่ฟาติ อัพค่าพลังตามนี้จะตัน เก้าสิบสี่ ค่ะ ถ้าเอาไปใส่ในทีมจะตัน เก้าสิบเจ็ด นะคะ เปดี้ อัพค่าพลังตามนี้จะตัน เก้าสิบสาม และถ้าเอาไปใส่ในทีมจะตัน เก้าสิบหก ค่ะ เดมเบเล่ อัพค่าพลังตามนี้จะตัน เก้าสิบสอง และถ้าเอาไปใส่ในทีมจะตัน เก้าสิบห้า ค่ะ อาเลาโค อัพค่าพลังตามนี้จะตัน เก้าสิบสาม และถ้าเอาไปใส่ในทีมจะตัน เก้าสิบห้า ค่ะ เดยอง อัพค่าพลังตามนี้จะตัน เก้าสิบสาม และถ้าเอาไปใส่ในทีมจะตันอยู่ที่ เก้าสิบหก ค่ะ ดานี่อันเวส อัพค่าพลังตามนี้จะตัน แปดสิบแปด แล้วถ้าเอาไปใส่ในทีมนะคะ จะตันอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด ค่ะ โอบาเมยอง อัพค่าพลังตามนี้จะตันอยู่ที่ เก้าสิบ ค่ะ และถ้าเอาไปใส่ในทีมนะคะ จะตันอยู่ที่ เก้าสิบสาม ค่ะ ปิกเก้ อัพค่าพลังตามนี้จะตัน เก้าสิบ ค่ะ และถ้าเอาไปใส่ในทีมจะตัน เก้าสิบสาม ค่ะ จอร์ดี้อันบา อัพค่าพลังตามนี้จะตันอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด และถ้าเอาไปใส่ในทีมจะตันอยู่ที่ เก้าสิบสาม ค่ะ แทสเตเกน อัพค่าพลังตามนี้จะตันอยู่ที่ เก้าสิบสอง และถ้าเอาไปใส่ในทีมจะตันอยู่ที่ เก้าสิบห้า ค่ะ บุสเกต อัพค่าพลังตามนี้จะตัน เก้าสิบสอง นะคะ เอาไปใส่ในทีมจะตัน เก้าสิบห้า เดี๋ยวเราไปดูภาพรวมของทีมบาร์เซโลนาทั้งหมดกันเลยนะคะ สำหรับวันนี้เจนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้เจนด้วยนะคะ บ๊ายบาย